สวัสดีค่ะ รัติกรกิติศาสิกุลธร นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการกรมที่ดินค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ จากร้านกาชาดกรมที่ดินมาฝากค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันจากท่านอธิบดีกรมที่ดินค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชยาวุฒิจันทรอธิบดีกรมที่ดินครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณร้านกาชาดในโซนของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งอยู่ด้านหลัง อนุสาวรีย์ล้นเกล้ารัชกาลที่หกนะครับ ถ้าเกิดท่านที่เข้ามาในงานกาชาดก็ง่ายๆเลยนะครับ เดินมาทางด้านอนุสาวรีย์รหกแล้วก็เข้ามาในบริเวณสวนลุมพินีเลี้ยวขวาก็จะพบกับโซนร้านกาชาดของกระทรวงมหาดไทยและรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ร้านของกรมที่ดินเราก็อยู่ริมบึงน้ำ เย็นสบายนะครับ เราก็จะมีบริการ สนุกสนุกที่น่าสนใจมากมายนะ
ค่ะ ท่านคะแล้วงานของเราจัดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
งานกาชาดปีนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบแปด ที่สวนลุมพินีนะครับ ก็มาเที่ยวชมได้ฟรีเลย
ค่ะ เห็นบอกว่าในงานนี้กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะท่าน
เอาเฉพาะในส่วนของร้านของกรมที่ดินเนี่ยนะครับ เราก็ เรียกว่า ขาประจำก็คงจะรู้กันดีนะครับ เราจะมีการตักบอลเสี่ยงโชค ซึ่งรางวัลใหญ่ออกทุกวันออกหมดของรางวัลไม่มีขนกลับนะครับ แวะเวียนหมุนเวียนมาออกทุกวัน แล้วก็เริ่มขาย บัตรสำหรับตักบอลเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับที่ร้าน กาชาดของกรมที่ดินเนี่ยวันธรรมดาก็ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ถ้าเป็นวันหยุดราชการหรือวันนัดนักขัตฤกษ์นี่ก็เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ แต่ส่วนใหญ่กระซิบไปนิดนึงประมาณ สองทุ่มก็ปิดร้านแล้วเพราะว่าของรางวัลออกหมดนะครับ อันนี้เฉพาะกิจกรรมแรกของรางวัลใหญ่ออกออกทุกวันทีวีตู้เย็นอะไรนี่ออกขนมาเท่าไหร่ไม่มีขนกลับนะครับ ออกรางวัลแต่ละวันเยอะเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคนก็สนใจอีกกิจกรรมหนึ่งนอกจากตักบอลเสี่ยงโชคก็จะเป็นเรื่องของสลากกาชาดของกรมที่ดินรางวัลใหญ่เนี่ยทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ บาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาท แล้วก็มีรางวัลรองๆลดหลั่นกันไปอีกนะครับ ก็สามารถ ซื้อสลากกาชาดการกุศลของกรมที่ดินได้ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินสาขาได้ทั่วประเทศทั้ง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่งนะครับ ได้นอกจากนั้นยังมี สร้อยลูกปัด หินสีธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมร้อยเองกับมือนะครับกับภรรยามาจำหน่าย สองร้อย เส้นนะครับ โดยรายได้ทั้งหมดก็บริจาคสภากาชาดไทยในนามของชมรมแม่บ้าน กรมที่ดินนะครับ เป็นสร้อยลูกปัดหินธรรมชาติที่ร้อยมือเป็นงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผมแล้วก็ภรรยา ร่วมกันร้อยแล้วก็ไม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร ก็อยากให้มาอุดหนุนนะ สวยงามแน่นอนเพราะผมร้อยเองกับมือ
<laughs> มีแค่สองร้อยเส้นด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะส่งท้ายก่อนจากกัน เรามีนัดกันที่ร้านกาชาดของกรมที่ดินนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้รับฟังรายละเอียดจากท่านอธิบดีกรมที่ดินกันไปแล้วนะคะ นอกจากกิจกรรมต่างๆแล้วค่ะ ภายในงานเรายังมีคลินิกที่ดินที่คอยให้คำแนะนำและรับปรึกษาปัญหาเรื่องที่ดินด้วย อย่าลืมนะคะ แวะมาร้านกาชาดกรมที่ดินกันค่ะ แล้วพบกันค่ะ